คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
สวัสดีค่ะบอสยุ้ย
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ เพื่อนๆได้ยินกันไหมคะ เพื่อนๆได้ยินบอสยุ้ยกันไหมคะ บอสยุ้ยคะวันนี้มีอะไรให้ณัฏฐ์ช่วยคะ
เสียงชัดไหมคะ ก็ถามพี่ณัฏฐ์อะค่ะว่าในส่วนของยอดขายตอนนี้ก็คือปังแล้วอยากจะให้มันแบบว่ามัน double นะคะอย่างสมมติจากเอ่อเท่าที่ได้อย่างสมมติเดือนนี้ห้าหมื่นอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้มันทวีคูณเพิ่มอีกหนึ่งเท่ายุ้ยควรที่จะต้องทำเขาเรียกนะเสริมตรงไหนบ้างค่ะ
โอเค ได้ได้เลยค่ะ เอ้ยแต่ว่าความรู้สึกของณัฏฐ์อะไอสิ่งที่ทำมันดีอยู่แล้วนะ อยากให้ชัดเจนแล้วก็ขยันไลฟ์กว่านี้ แล้วก็อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่กันก่อน
อืม
ชุบ โอ้อ่ะอันนี้นะคะไพ่ของน้องยุ้ยนะคะไพ่ของบอสยุ้ยนะ เห็นอะไรไหมอ่ะอันนี้ในในสีฟ้านะคะไพ่ใบนี้ค่ะถามว่าเขาบอกมาว่าอะไร เราจะทำยังไงให้เราได้ยอดทวีคูณบอกเลยค่ะ ด้วยกำลังของเราเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องเสริมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชัดเจนนะ คนเราอะถ้าเราทำสองมือหนึ่งสมองสองมือสองเท้าแล้วเนี่ยเราเชื่อว่ามันสำเร็จได้แต่ถ้าหากอะไรที่มันเกินจากสิ่งที่เราพึงจะได้ บางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์ของเรา พระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์แม้กระทั่งพรหมเทวดาที่ดูแลรักษาเรา อันนี้ก็ที่จะสามารถช่วยได้แต่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยการที่เราขอท่านเนี่ยไม่ได้ไปบอกว่าท่านคะหนูขอนะคะไม่ได้ เราต้องทำความดีถวายท่านแล้วอะไรล่ะคือความดีความดีที่นี้คือการรักษาศีลค่ะรักษาศีลทำไมถึงต้องรักษาศีลทำไมพี่บอกว่าทำไมถึงพี่ไม่บอกให้หนูไปทำทานไม่ให้หนูไปถวายสังฆทานเพราะศีลมีกำลังมากกว่าและการที่เราภาวนาอันเนี้ยจะยิ่งมีกำลังที่มากกว่า กว่าการที่เราไปทำทานอันนี้สงส์เนี่ยได้สูงกว่าและเร็วกว่าฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่หนูทำโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่พี่อยากให้หนูเพิ่มตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่หนูภาวนาอยู่แล้วการที่เราทำสมาธิอยู่แล้วตรงเนี้ยทำอย่างที่เราเบาๆสบายๆจากปกติเราจะทำอยู่หนึ่งร้อยแปดจบใช่ไหมคราวนี้ทำทั้งวันทำทั้งวันว่างแล้วก็ทำว่างแล้วก็ทำเราอยู่กับคำภาวนาของเราแล้วอุทิศบุญเยอะๆอุทิศบุญเยอะๆด้วยความเมตตาด้วยความรักและที่สำคัญเวลาที่เราขายสินค้าเราต้องให้ด้วยความรักให้ด้วยแบบความที่เราอยากปรารถนาได้ดีอย่าโฟกัสว่าเราอยากได้เงินให้โฟกัสว่าเขาจะได้ของที่ดีที่สุดเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาจะทำ เขาจะได้สิ่งดีๆจากเรา แล้วเราอ่ะมันจะฟูในใจ พอเราฟูในใจ ความฟูในใจมันจะส่งไปถึงเขาเองโดยอัตโนมัติ ลูกค้าเราก็จะได้ เขาก็จะได้พลังนั้นโดยที่แบบบางครั้งบางทีไม่ต้องเจอตัวเรา แต่เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะปรารถนาดีจริงๆนะ ไม่ได้แค่อยากจะขายขายอย่างเดียวเราอยากให้เขาได้ดีจริงๆ สิ่งตรงเนี้ยเราอ่ะให้ทำต่อเนื่อง แล้วหนูปรารถนาอะไร หนูได้ เพิ่มให้อีกนิด สังฆทานทุกเดือน ขอพระด้วยนะ พระ พระมีสังฆทานแล้วก็มีพระที่ไหนก็ได้ที่หนูสบายใจ สิ่งที่ทำทำต่อไปนะ ทำดีอยู่แล้วทำต่อไป แล้วก็เอ่อบุญกุศลตรงเนี้ยมันจะทำให้หนูอะทำอะไรก็เจริญ อีกนิดนึง อย่าโลภ พอมันได้เยอะ แล้วเราจะรู้สึกว่าอยากได้อีก อยากได้อีก อันนี้พอ เราได้แค่นี้ เราก็พอแค่นี้ เพราะอะไร เพราะว่าการตั้งเป้าหมายดีไหม ดี แต่การตั้งเป้าหมายแล้วตั้งไปเรื่อยๆ ตั้งไปเรื่อย พี่ว่าบางทีมันจะแอบโลภนิดนึง บางครั้งบางทีการพัฒนาตัวเองกับ กับ กับใน ในเรื่องของกฎแห่งกรรมอะ บางครั้งบางทีมันก็อาจจะมีย้อนแย้งกันนิดนึงนะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเรา balance กันดีๆ พี่เชื่อว่าคนที่มีจิตใจที่เราปฏิบัติธรรมไหว้พระใช่มันต้องสมดุล ในขณะที่เรานำการพัฒนาตัวเองอะมาเป็นเหมือนเป้าหมาย แล้วเราหาวิธีเหมือนการ manifestation อะ คือเราต้องรู้ว่าเราจะไปยังไงต่อ เมื่อมันได้ โอเค เราขอบคุณ ต้องขอบคุณนะ สำคัญมากๆ นั่นแหละ สิ่งที่หนูทำ ทำต่อไปค่ะ เพิ่มตรงนี้ ภาวนาให้เยอะขึ้น นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหนา
ครับผม ยินดีค่ะ ก็ขอให้หนูมีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความรักแบบนี้แหละ ความรักแบบนี้ ความรักดีๆแบบนี้ มันจะส่งต่อให้กับคนที่เราปรารถนาดี และพี่เชื่อว่าลูกค้าจะรับ จะรับรู้ได้แล้วสิ่งนี้แหละ มันจะเป็นผลสะท้อนในใจของเรา เราจะฟู ฟูไปฟูกลับ ฟูไปฟูกลับ แต่รักษากำลังใจเอาไว้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้นะ มีอะไรก็แอดณัฏฐ์หมอใจทุกช่องทางนะคะ โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ